สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นอีก หนึ่งวิดีโอที่เราจะมาพูดถึงของรถบัสในหมวดของ 30 สวัสดี FC สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่กำลังติดตามช่องอาร์มบัสซิ่งนะครับ ตอนนี้ทุกคนกำลัง ดูความสวยความงามของสังคมรถบัส 30 นี่ โอ้โห วันนี้เราจะพามาดูฉบับใหม่ของวงการรถบัส 30 ในหมวดของรถชั้นเดียว นะครับ คันนี้เป็นรถบัส ชั้นเดียวที่ คือปกติเดิมเราจะเห็นรถบัสชั้นเดียวที่เป็นทรงแบบทรงเดิมๆใช่ไหมเหมือนทรงรถสาย แต่อันนี้เป็นรถบัสชั้นเดียวที่ เจ้าของน่าจะชื่นชอบด้วยความมีลวดลายอยากให้มันแหวกแนวอะครับดูสิเป็นชั้นเดียวที่มีลวดลายเขาเรียกว่าทรง S2 ไหมทรงเนี้ยS2 แต่ว่าเป็นชั้นเดียวนะ สวยมากเพื่อนๆดูสิ โอ้โห เป็น6ล้อกระบะชุบมิเนียมดู มิเนียมหมดเลย โอ้ มีเนียมทั้งล้อหน้าล้อหลัง สวยงามมาก นะครับ สวยงามมากนี่เป็นบอกต้องเป็นรถชั้นเดียวก่อนนะ เพ้นโดยช่างรัฐนี่เพ้นงานโดยช่างรัฐ ดูท้ายดูท้ายก่อนดูท้ายก่อน ท้ายก็สวยงามมากโอ้โหตัดไปจนนั้นถึงข้างบน นั่นไงผมเห็นสัญลักษณ์ข้างบนแล้วมีแสง ตัวถังมาจากมีแสงจริงด้วย แล้วก็ คอยร้อนแอร์ช่างเหน่ง เครื่อง113ขออนุญาตเปิดนะครับได้ไหมเพื่อที่จะให้เพื่อนๆชมนะ เปิดไหมเปิดได้ไหม นี่113เดี๋ยวเราบอกให้เจ้าของมาเปิดให้เจ้าของอยู่โน่น เจ้าของบอกว่าตามสบายเลยถ่ายเลยครับ รถป้ายจังหวัดสุพรรณบุรี สวยสวยสวยเดี๋ยวเราค่อยไปดูชั้นบนว่า ชั้นบนเนี่ยเขาจะรายละเอียดงานเป็นยังไงสวยมากดูสิ โอ้โห โหรถยังไม่ถึง สียังกิฟอยู่เลยอ่ะไม่น่ารถยังไม่น่าถึง3 ปีอ่ะผมว่านะ เป็นชั้นเดียวที่ตัดท้ายยูโรลงมา นี่ครับสวยมาก อันนี้ก็ได้จะเปิดได้ไหมเก๊ะเก็บของเหรอฝั่งนี้เหรอเอ้ยไปเก๊ะเล็กจังอ่ะ ไม่น่าใช่มั้งอ๋ออันนี้เป็นแค่เอาไว้ใส่อุปกรณ์ล้างรถ โอ้โหเป็นชั้นเดียวลายสวยมากเพื่อนๆ สวยสวยสวยเนี่ยชั้นเดียวสวยมากแล้วก็ทำลวดลายใส่โอ้โห ยังรอ ราคาเหมานี่น่าจะวิ่งราคา8 ล้อเลยอะผมว่านะ สวยมากสวยมาก โอ้ดูดิ นี่คือฉบับเต็มเลยนะเพื่อนๆสวยมาก สวยจริงๆไม่รู้จะบรรยายอะไรคือมันสวยลงตัวแล้วสีมันก็ แก้วเคลือบเหมือนเคลือบแก้วเลยอะนะครับ ชื่อรถบ้าน สุรีพรนี่สุรีพรอยู่จังหวัดสุพรรณบุรี จัดลายสติกเกอร์เต็มเลย เบอร์โทรเช่าเหมาก็ตามนั้นนะครับ 0869991184 โอเค เ 1184 นะ ลงท้ายด้วย 1184 สวยงามมาก นี่ก็น่าชุบมิเนียม ฝาครอบล้อ Scania นี่ เป็นยางไซส์ใหญ่ 295 ไซส์ของรถบัส 8 ล้อเลย สวยงามมาก หน้าก็คมกริบ นี่ครับ เป็นไฟ LED ละหน้า LED นี่มีแบบไฟสีเขียวล้อมรอบด้วย เบอร์ 5 แสดงเพิ่งไปวิ่งงานมาแน่ๆ โอ้โห ชั้นบนก็ใส่ลายสวยมาก กระจกก็เป็นกระจกขายาว สวยงาม อยากดูภายในไหม <laughs> โอ้โห สวยสวยสวย นี่ดูฝั่งนี้ยิ่งสวยเพื่อนๆดูสิ โอ้มันลงตัวมากเลย คือไม่มีผมว่าน้อยนะในวงการรถบัส 30 ที่เป็นรถชั้นเดียวแล้วจะเล่นลวดลายทรงอย่างเงี้ย เพราะว่าส่วนมากถ้าจะเล่นทรงเล่นลวดลายข้างรถอย่างเงี้ย ส่วนมากก็จะกระโดดไปเป็น 8 ล้อไปเลย เป็นชั้นเดียวที่ต้องมีหูด้วยนะ เออ ก็สวยไปอีกแบบ นี่ โอ้ สวยสวย ไปะเดี๋ยวเราลองไปขออนุญาตเจ้าของรถอีกรอบนึง เดี๋ยวเราจะได้ถ่ายภายในหรือเปล่าเพื่อนๆ รอชมนะ ป่ะเพื่อนๆ เราพี่ๆคนขับใจดีมาก เดี๋ยวให้เราได้ชมภายในว่า ไอ้รถบัสชั้นเดียวแล้วมีลวดลายสวยเนี่ยภายในเขาจะแบบอลังการงานสร้างขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเดินไปแบบ real time ไปเลย สวยงามมากเพื่อนๆ โอ้โห น้อยมากนะบัสนี้ผมดูทรงว่างานน่าจะเยอะไม่มีโอกาสได้จอดถ่ายแน่ๆ คือวันนี้น่าจะมา service ที่อู่พี่ไบค์นะ ก็เลยมามีโอกาสได้เจอกันมาถ่ายพอดีเดี๋ยวผมจะขึ้นจากประตูด้านหลังไปเดี๋ยวเราไปชมภายในพร้อมกัน นี่โอ้โหดูลายผ้า นี่โอ้มีแสงหนังเงี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน่าจะเป็นห้องเก็บของชั้นล่าง บันไดนี่ก็เว้าโค้งเหมือน 8 ล้อเลยนะครับ นี่ผ้ายางรู้เลยว่าเป็นผ้ายางกันลามไฟตัวนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องเก็บนู่นเก็บนี่ทั่วไปนะครับ พอเราขึ้นมาโอ้โหเอาละเอาละเอาละโอ้โหเดี๋ยวเราจะมองจากไปข้างหน้าก่อนมาไปข้างหน้าก่อน ไปข้างหน้า เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะว่าตอนนี้เราอยู่บนรถบัสชั้นเดียวนะเพื่อนๆชั้นเดียวนะไม่ใช่8ล้อ เดี๋ยวเราเดินไปด้านหน้าโอ้โห สวยงามมาก นี่ขนาดกลางวันนะไฟยังแบบว่าพร้อมหมดเลย ข้างหน้าก็จะเป็นซาวทีวีกัดอะคริลิกสวยงามพร้อมนะ เป็นสไตล์รถ 8 ล้อเลยนะ เราต้องเปรียบเทียบกับรถ 8 ล้อนะ เพราะปกติเนี่ยลายกัดอะไรสวยขนาดนี้มันก็ส่วนมากเราจะไปถ่าย 8 ล้อที่จะเจอกันนะครับ อันนี้ก็คือตัวถังน่าจะต่อใหม่จากอู่มีแสงเลยอะ่ะ เพราะว่าลายนี้ส่วนมากจะมีที่ลายมีแสงพวกก้านทำอย่างเงี้ย สวย นี่ก็วาล์วประตูฉุกเฉินแล้วก็ได้พูดไปละเป็นสแตนเลสถังดับเพลิงทั่วไป นะครับผมรถน่าจะวิ่งงานมานะครับรถน่าจะวิ่งงานมาสวยมากเบาะก็ ส่วนมากรถบัสชั้นเดียวจะไม่มีที่รองนั่งรองน่องนะเพื่อนเพราะว่าสาเหตุก็ผมว่าน่าจะมาจากอาจจะต้องการจำนวนที่นั่ง จำนวนเยอะหน่อยเงี้ย จากที่ผมสังเกตน่าจะประมาณ40ที่นั่งไหม โดยประมาณนะครับอันนี้ก็จะเป็นเบาะคู่หน้าคู่ หนึ่งคู่มีที่เท้าแขนแล้วก็ที่เอนเบาะทั่วไปนะ มีแล้วก็สำคัญคือมีที่รองคอด้วยคันนี้โอ้โห เลื่อนขึ้นได้ด้วยปรับได้ด้วยนะเพื่อนๆดูดินี่ โอเค ไปเดี๋ยวเราชมแสงสีเดินไปด้านหลังคันนี้ที่40ที่นั่งได้ไหม40ที่นั่งพอดี เหมือนเหมา8ล้อเลยนะ แล้วข้อดีของรถบัสชั้นเดียวผมมองว่าน่าจะ การโคลงเคงอ่ะน่าจะไม่เหวี่ยงมากอาจจะน้อยถึงขั้นไม่แทบจะไม่ค่อยรู้สึกด้วยซ้ำ อันนี้เฟอร์นิเจอร์ของพวกหิ้งนี่ก็ดูดีมากเลยนะพี่เพื่อนๆดูแข็งแรง ไฟลำโพงหน้าโอ้โห รถยังใหม่อยู่เลยอะ ใหม่ ดู ไฟเทคพร้อม ไฟเทคพร้อมสวยงามมากอันนี้ นี่ขนาดว่า มีประตูลงทางนี้ด้วยนะครับ เบาะยังได้40ที่นั่งพอเราเดินมาถึงด้านหลังปุ๊บ โซนด้านหลังนี่แน่นอนอยู่แล้วก็จะเป็นห้องเครื่องก็เลยตรงนี้มันก็เลยจะต้องเป็นสแตนแบบยกสูงขึ้นไปแต่ตัวนี้ก็จะเป็นแบบสูงพลังเครื่องเสียงใช่ไหมครับ แอร์เนี่ยเต็มที่เลยดู สวยงามมาก ด้านหลังนี่ก็จะกัดอะคริลิกเต็มไปหมดเลยเพื่อนๆโอเคก็จะมีที่ชาร์จแบต USB เนาะชาร์จโทรศัพท์ตรงนี้นะสมัยนี้ต้องมีเพราะว่าเราส่วนมากก็ติดโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์ ใช่ไหม ตรงนี้ก็ประตูหนีไฟนะ สวยงามมากเพื่อนๆด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นคอยแอร์ ไป สวยๆอันนี้ไม่บอกไม่รู้ว่าเรากำลังถ่ายรถบัสชั้นเดียวอยู่ เฮ้ย ก็ผมสงสัยเรื่องห้องน้ำ เดี๋ยวดูห้องน้ำน่าอยู่ตรงนี้ไหม ห้องน้ำมันเข้าตรงไหนอะ เดี๋ยว อันนี้ไม่น่าใช่ห้องน้ำ อ๋ออันนี้เป็นห้องโล่ง อ๋อมีแอร์บ้านแล้วก็เป็นห้องอ๋ออันนี้น่าจะเป็นแบบเป็นห้องนอนคนขับหรือเป็นห้องเก็บของเพื่อนๆห้องเก็บของ เอ้าเดี๋ยวแล้วไอ ห้องน้ำอยู่ไหนอะ
ห้องนี้นะ
ห้องนี้ประตูเนี่ย จริงเหรอ
เดี๋ยวผมเปิดดู
เปิดให้ดูหน่อย <laughs> เดี๋ยว พี่เจ้าของรถบอกว่านี่คือห้องน้ำเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูว่า คือผมกำลังงงว่าหนึ่งถ้าเป็นห้องน้ำเนี่ย เราจะเข้าไปยังไง สอง มันจะแคบไปไหมถูกไหมปกติถ้าเป็นรถบัสชั้นเดียวเนี่ยมันแต่ก็ ปกติมันจะเอาไว้บริเวณนี้เนาะห้องน้ำเนี่ย อันนี้ไว้เหมือน8ล้อเลย ป่ะ พี่เขาเปิดห้องน้ำแล้วเราดูซินี่บอกว่าห้องน้ำโอ้โหเดี๋ยว เนี่ยแค่นี้ผมก็ต้องมุดเข้านะผมก็ก้มเข้าเนาะ ก้มเข้า แต่ว่าข้างในก็กว้างดีนะ คืออย่างว่ามันไม่ใช่ห้องน้ำ บ้านเราอะเนาะเพื่อนๆก็ได้อยู่ได้อยู่เพราะว่าเนี่ยจากข้างล่างข้างบนเนี่ยมันก็มียุบลงไปเพื่อนๆ ได้อยู่นะได้อยู่ โอเค แสดงว่าอันเนี้ยเราล็อกไว้เพราะว่า
บางงานก็ไม่ได้เปิดครับ
บางงานก็ไม่ได้เปิดเนาะ
ส่วนมากงานนักเรียน
งานนักเรียนเพราะว่ามันเดินทางเราเดินไม่ได้เดินทางไกลเนาะก็ปิดไว้ อ๋อโอเคส่วนตัวนี้ก็น่าจะเป็นห้องเก็บของเพื่อนๆนี่ที่เปิด D-Max นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของโอ้
ห้องเก็บกระเป๋าเก็บนอนได้
อ๋อเก็บกระเป๋าคือตรงนี้
ครับบางทีมีลูกค้านั่งด้วยครับ นั่งห้องชั้นล่างอ่ะแบบ8 ล้อเงี้ยนั่งเล่นไพ่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนั่งตรงนี้ก็ได้แล้วแอร์มีไหมข้างล่างเนี่ย
มีแอร์ครับมีแอร์ล่าง
มีแอร์ล่างด้วยแล้วก็เปิดแอร์ล่างให้ต่างหาก
ก็พอเปิดข้างบนข้างล่างครับแอร์มาเลยครับ
เอาจริงๆนั่ง50คนเนี่ยก็ได้เนาะ
ได้ครับเคยไปอยู่
ถ้าลุก เนาะ
เคยไปอยู่
45ข้างบนนั่ง40อีก5คนนั่งตรงนี้โอเค โหดิเพื่อนๆโล่งมากเลยดูดิ โอ้โห ไปะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องคนขับกัน ตัวนี้เป็น เดี๋ยวนะ เดี๋ยววันนี้ เรามาดูในส่วนของห้องคนขับกันเดี๋ยวให้ พี่คนขับ คุยกันให้ฟังเป็นยังไง เขาบอกว่าเพิ่งไปวิ่งงานมาไปส่งลูกค้าที่เมืองกาญมาก็เลยเข้ามา service ตัวนี้ก็เป็นนี่ตัวนี้กัดห้องเก็บของนะให้เก็บไม้กวาดเก็บอะไรแล้วก็เก็บได้นะของเล็กๆน้อยๆ โอ้ดูดิสวยมาก พี่สุหล่อชื่ออะไรครับ
ชื่อไกด์ครับ
ชื่อไกด์โอ้โหพี่ไกด์ อันนี้มันเป็นอะไรมันช่วงล่างช่างล่างเนียเลยไหม
ช่วงล่างเป็น นำเข้ามา เอามาประกอบ มันตัดเป็นก้อนหน้าก้อนหลัง
คันนี้คือต่อตัวถังใหม่หมดเลย
ต่อไม้หมดเลย
ต่อใหม่หมดเลยใช่ไหม โอ้โห ตัวนี้เกียร์ไฟฟ้าหรือว่า
เกียร์รอครับ801เกียร์ไฟฟ้า
เกียร์รอเครื่อง1ไอ113
1113
เครื่อง113เพื่อนๆมาดูคอนโซลกันโอ้โห เอ๊ะนี่ไม่เคยเห็นนะคอนโซลตัวนี้เลยอ่ะ
เป็นคอนโซลบรรทุกครับ
อ๋อ คอนโซลบรรทุก อ๋อสวยอันนี้ก็จะเป็นไมค์มือเข็มอันนี้ก็เป็นที่บอกความเร็วเนาะ
ความเร็วกิโล อันนี้จะเป็นพวกแบต
แบต
นี่แบตแอร์วัดบูธ
อ๋ออ๋อ เออมันนั่งสบายดีนะ ดูเพื่อนดูข้างข้างด้านหลังห้องเก็บของ
แต่ในห้องนี้มันจะเป็นมันก็นอนได้ครับนอนได้
แต่เราก็เข้านอนได้เนาะ
แต่เขาลำบากหน่อยมันเล็กหกล้อมันเตี้ยครับ
อุ้ยหกล้อมันเตี้ยใช่ใช่ใช่ โอ้ แต่ชั้นเดียวนี้ไปกัน คนเดียวไม่ได้ต้องไปสองคนเนาะ
คนขับครับ
ขับคนหนึ่งเนาะแล้วก็เด็กรถปรับคนหนึ่ง
เด็กรถหนึ่งคนครับ
ดูดิปุ่มเปิดมันเยอะมากเลยเพื่อนดูสิอันนี้ที่วางโน้ตบุ๊กเนาะอันนี้ก็จะเป็นมุมของเครื่องเสียง ปรับเครื่องเสียง เออโอ้ดูเหมือน8ล้อเลยอะ ดูดิ เห็นเพื่อนขึ้นมานี่ก็เหมือน8ล้อหมดเลย โหต่อใหม่นี่รถคันนี้ต่อมานานยัง
คันนี้ต่อมาได้3 ปีครับประมาณ3 ปีแล้วก็จอดไป2 ปีโควิด
ต่อ3ปีจอด2ปีโควิด
เพิ่งวิ่งได้5-6 เดือนนี่แหละครับ
โอ้โห โอ้ ไปไกลสุดที่ไหน
ไกลสุด คันนี้เพิ่งไปขึ้นท่าตอนมาครับ เชียงใหม่เชียงราย
ไปท่าตอนมา
ท่าตอน
โอ้โห
แล้วก็สังขบุรี
เดี๋ยวสังขะเนี่ย
ครับสังขบุรี
สังขะก็ขึ้นไปด่านเจดี
ครับสังขะ ครับเจดีย์สามองค์วัดหลวงพ่ออุตมะ
วัด โอ้โหถามหน่อยขึ้นเกียร์ไหน อ่ะถามเกียร์เลยถาม
ขึ้นนะครับ
อ่ะมอเนินสุดท้ายที่ส่วนมากรถบัสที่เขาจะกลัวกันนั่นแหละจังหวะที่ขึ้นเนินนั่นแหละ
ลูก ลูกพี่บอกว่าถ้าชัวร์เอาเกียร์หนึ่งเลย
เกียร์หนึ่งเราคานขึ้นเลย
เดินคานขึ้นเลยถ้าเกียร์สองกลัวเทอร์โบคาดครับ
เกียร์สองกลัวโทเบอร์ขาด
แล้วก็กลัวมันสะอึกด้วย เพื่อมันไม่ไหวเนี่ยเดินหนึ่ง
เดินหนึ่งนี่คือมันจะได้ไปแบบไม่หนักเนาะ
ลงก็ดึงรีทาร์ดลงมา
ดึงกันดึงเลยถัดเวลาลงเกียร์ไหน
ลงก็ หนึ่งบางหมอก็หนึ่งบางหมอก็สอง
เอาชัวร์ไว้ก่อนเพื่อนๆคือเราไม่ต้องไปดันเครื่องดันกงดันเกียร์ขึ้นแบบ เหมือนคนหัดรถคนเพิ่งหัดขับไปอ่ะไปค่อยๆไป
ครับ
เนาะเออชัวร์ดี
ครั้งแรกเลยก็ตั้งค่าแล้วก็ท่าตอนนี่แหละคันเนี้ย
รีทาร์ด อันไหนน่ากลัวกว่ากันระหว่างสังขะกับท่าตอน
ตั้งค่าน่ากลัวกว่าครับ
สังขะน่ากลัวกว่า
น่ากลัวกว่าตั้งค่าน่ากลัว
อยู่ใกล้ๆบ้านเราเนี่ยเองนะ
ครับ
โอ้โห
ตั้งค่าน่ากลัว
8ล้อก็มีขึ้นอยู่แต่ไม่ค่อยเห็นขึ้นเยอะเนาะ
ส่วนน้อยครับ
อ๋อแล้วจังหวะที่เราขึ้นไปมันมีรถสวนมาไหม
ก็มีครับเป็นบางทีก็มีเจอหัวลากมั่งบางที
โอ้หัวลากก็ยังขึ้น เออแต่ถนนมันแคบเนาะเขาน่าจะขยายใหญ่เลยเนาะผมว่านะ
ครับ
ถ้าขยายใหญ่
ถ้าเป็น สักสี่เลนสามเลนอะไรสองเลน สองเลนขึ้น
อ่า
หนึ่งเลนลงอะไรอย่างเงี้ย
เนาะเนาะ
ครับ
เออน่าจะสะดวกเพราะว่าจังหวะขึ้นน่ะเหมือนเราต้องส่งขึ้นไป
แบบเวลาขึ้นก็เป็นสองเลนลงหนึ่งเลน
อืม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  นี่คือสบายมากนะเกียร์ไฟฟ้าเพื่อนๆคือเวลาเข้านี่เราเข้าเหมือน ก็พูดง่ายๆคือก็เกียร์รอนี่เอง
เกียร์เกียร์รอเกียร์ออกตัวต้องเหยียบคลัตช์
อืม อืม
แต่ถ้าพวกเป็นเราวิ่งลอยลำมาแล้วเงี้ยเกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์หกเกียร์เจ็ดเนี่ยเราใส่รอได้
อืม นี่คือความสะดวกสบายทำให้แบบ เหมือนกับผมจะเข้าใจถูกไหมเวลาขึ้นเขาเนี่ยโอกาสถอนตอแทบจะไม่มีเลย
ใช่ครับโอกาสท่อนต่อมีน้อยมาก
เออ เออเหมือนว่าเราขึ้นเกียร์ห้าไปปุ๊บรู้สึกว่าห้าไม่ไหวเราก็ใส่สี่รอ
ใส่สี่รอได้เลย
อ๋อใส่สี่รอแล้วทำไงย้ำคลัตช์
เหยียบคลัตช์ ปล่อย
อืมอืม พูดถึง113กับ124ถ้าให้เลือกเอาตัวไหนอะ
ผมว่าหนึ่งห้องสี่น่าจะดีกว่า
ดีกว่า
ครับ
แรงกว่างี้ไหมตัวนี้เป็นเครื่อง113ตัวเป็นเครื่องบัสเลยไหม
เครื่องบัตรครับเครื่องบัตร
380ไหมหรือ306
380
อืม ประหยัดอยู่นะพวกตัวนี้
ประหยัดอยู่ครับประหยัด
ไปเชียงใหม่ไปกลับเท่าไหร่
เรื่องน้ำมันเลยครับ
อืม
มันก็อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทครับ
เออไม่ ประหยัดพอรถมันตัวถังมันเล็กเนาะมันแค่ชั้นเดียว แล้วบวกกับ โอ้วิ่งนี่น่าจะนิ่งนิ่งๆเลยแหละนี่นะเนาะ
นิ่มๆเลยแต่ถ้าห้างแถผมว่านิ่มกว่านี้เยอะ
อันนี้เป็นห้าง113ไหม
คือเป็นรถนำเข้ามานะครับแต่พอมาอยู่ในบ้านเรามันก็ประกอบนะ
อ่า เป็นประกอบแต่เป็นประกอบ1124หรือ113
113
113
ยกชุดเลย113หมดเลย
อืม แต่ก็ยังหมายถึงว่ามันก็ยังดีที่แบบมันก็เป็นประกอบที่ยี่ห้อเดียวหมดเลย
ใช่ครับ
เออเนาะ
มีทุ่งลมอย่างเดียวทุ่งลมเปลี่ยนเป็นห้องเบนซ์
อ๋อ
แค่นั้นแหละ
ถุงลมเปลี่ยนเป็นของเบน
ดูเครื่องมาพี่
เออไปไปดูเครื่องหน่อยไปเพื่อนๆไป ดูสิวันนี้เราคุยกันยาว วันนี้เราคุยกันยาวกับพี่ไกด์ ไป เราไปดูเครื่องกัน เราคุยกันยาวคุยกันยาว ทะเบียนไม่ก็สวย88ด้วย โอ้โห เครื่องสวยมาก เป็นตัวนี้เป็น113 300เท่าไหร่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
60ไหม
พี่โอ๊ค360ป่ะ36 36 36
36 เออ36โอ้โห เปิดให้ดูหมดเลย สวยมากเพื่อนๆ แอร์ใหม่นะ 4 สูบพร้อมกับไดชาร์จเนี่ยไดชาร์จก็จะมี2ลูกอันนี้ก็เป็นไดแอร์นะเพื่อนอันนี้ก็ไดเครื่อง อันนี้ก็จะเป็นได12 2ลูกส่วนมากก็ใช้2ลูกไดส่วนมากเราก็ใช้นิสสันมาร์ชเนาะ
ครับ
พังก็เปลี่ยนเลยนะครับ ง่ายดี นี่ก็เป็น113ถึงว่ามันจะเป็นเครื่องรุ่นเก่าแต่ก็เป็น คนก็นิยมใช้อยู่นะเนาะ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยคนใช้113แทบจะเยอะมากเลยส่วนมากอะ่ะ บางคนก็กระโดดไป124แต่ก็ยังใช้งานตัว113อยู่อ๋อเป็นฝาเกียร์ตัวนี้เนี่ยครับฝาเกียร์ไฟฟ้า เป็นชุดของเกียร์รอ สวยสวยสวยเครื่องกิฟมากไม่มีเยิ้มเลย นี่โอ้ ไส้ใหญ่มากตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยระบายความร้อนของระบบลมนะเพื่อนใช่ไหมเดา
ครับระบบลม
ช่วยระบบลมคือมัน
ระบายดีได้ดีนะครับ
ให้มันระบายไหม
ไม่ค่อยแตกเลยไม่ค่อย
ไม่ให้มันร้อนเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมีตัวนี้ช่วยมันอาจจะร้อนมากเกินไปเนาะ
ครับถ้าเป็นพวก ไส้มันก็จะร้อนมากกว่านี้
ตัวนี้คือเวลาลมมาจากปั๊มใช่ไหมมันก็จะมาผ่านตัวนี้ มันจะระบายความร้อนได้ดีก่อนที่จะไปเข้าตัว JD ตัวตัดลม โอเคสวยงามมากเสียงเครื่องแจ่มอยู่แล้วเพื่อนๆโอ้ดูสิ แม่งต้องใจรักอะ
อืม
ต่อรถ ชั้นเดียว
3.5 ล้านครับคันนี้3.5
ต่อ
ล้าน
ฮะ
3.5 ล้านครับ
3.5 ล้าน
ตัดสดเลยครับ3.5 ล้านคันนี้
ไม่ผ่อนกับอู
ครับ
โอ้3.5 ล้านนี่คือ รวมคัสซีไหม
รวมครบหมดทุกทั้งหมดเลยครับ
ทั้งคัสซีทั้งตัวถังทั้งแอร์ทั้งทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยครับรวมหมดแล้ว
ที่เราถ่ายอยู่เนี่ยคือ3.5 ล้าน
ครับ
โอ้โห เพื่อนๆ3.5 ล้าน โอ้ โอเค โอเค โอเคเพื่อนๆครับก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนเลยนะที่ชื่นชอบสังคมรถบัสเหมือนกับผมนะผมก็เป็นงานอดิเรกในการถ่ายรถให้ชม ไปเจอรถบ้านไหนสวยๆแล้วก็ถ่ายให้ชมนะครับ แล้วก็เผื่อมันจะเป็นข้อมูลในอนาคตเนาะ โอเคก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมอย่าลืมนะครับปุ่มติดตามอยู่ใกล้ๆ และที่สำคัญฝากแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์แล้วก็ แบบรถมันสวยอะฝากแชร์ให้ผมหน่อยกราบขอบพระคุณงามๆเลย จะได้มีกำลังใจไปถ่ายรถหลายๆคัน ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ